เชื่อผมเหอะ ผมเรียนมา จับนมนางเงือกยัง เอาสักหน่อย เอาแล้วแม่นะ ลูกหลานมา
Tiga. Kamu duduk di batu ni pula. Tak ni duduk di saya tu duduk di batu ni. Ha, menyatak situ. Ha, dia nyatak batu ni. Ha, deh. Satu.
ที่เขาบอกว่าใครมาจับนมนางเงือกแล้วนี่จะได้เมียเดี๋ยวจะได้แฟนคุณพี่คิดความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็คิดเหมือนว่าอาจจะเป็นความเชื่อของคนโบราณหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับวัฒนธรรมใหม่ๆอะไรประมาณนี้ช่วงตอนนี้อะค่ะเป็นความเชื่อของแต่ละคนบางคนอาจจะไม่เป็นแบบนี้หรือว่าบางคนอาจจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
อะไรประมาณนี้
มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะแล้วแต่คนเขาจะคิดเอาบางคนก็บอกว่าเป็นความจริงแต่บางคนก็บอกว่าถ้ามาจับนมนางเงือกได้กลับมาสงขลาอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
คือได้มาเที่ยวอีก
แล้วที่ว่าเขาจะมีเมียหรือมีแฟนอยู่ตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ <laughs> เพราะยังไม่ได้ข่าวเลย
อื ม
<laughs> แต่เขาเล่าลือไปเรื่อยๆค่ะ ลือกันมาตลอดแต่ว่าคงจะมีมันคงจะมีคนได้อะ <laughs> ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่ลือ
มันเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องขำๆกันที่ชักชวนให้นักท่องเที่ยวมา
อืม
แบบ มาเที่ยวหาดสมิหลาเราอะค่ะแต่ไอ้จริงไม่จริงนั้นหนูไม่รู้แต่ก็เป็นเรื่องสนุกๆแต่ก็มีคนทำกันนะ
อืม
ทำตามคำชักชวนค่ะแต่เรื่องนี้มันนานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยหนูเด็กๆแล้ว
อืม อืม ครับ
ค่ะที่เขาคุยต่อๆกันมา
อันนี้
ค่ะ
ครับในส่วนตัวของน้องน้องคิดเห็นยังไงมีความคิดเห็นยังไง
น้องคิดว่า <chuckles> อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ก็มีบ้างที่ได้จริง <laughs> ค่ะ แล้วแต่ดวงของแต่ละคน แต่ที่ได้ยินมาคือส่วนมากเขาบอกว่าถ้าจับเงินงมนางเงือกนมนางเงือกก็จะได้กลับมาอยู่ ที่นี่หรือได้มาสงขลาอีกได้กลับมาอีก คือมันเป็นคำชักชวนของชาวสงขลามากกว่าที่อยาก
อืม
ให้คนรู้จักแม่เงือกแล้วก็สถานที่เที่ยวของเราค่ะ
อืม
จริงๆดูจากในคลิปนะฮะไม่มั่นใจว่าเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่นะครับแต่ว่าในเรื่องของความเชื่อนะครับมันก็มีความเชื่อหลากหลายแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่จริงอะครับ หลายๆที่เหมือนกันฮะก็ที่บอกว่าไป อย่างเก้าเส้งเหมือนกันนะครับเก้าเส้งก็จะมีหินแล้วก็บอกว่าทับสมบัติไว้นะครับความเชื่อบางคนก็บอกว่าไปจับไปลูบไปอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีโชคมีลาภก็เป็นความเชื่อนะครับของแต่ละคนนะครับ
แล้วการจับนมนางเงือกนี้ผิดไหมฮะ
จริงๆก็ไม่ผิดนะฮะแต่ว่าโดยมารยาทแล้วเนี่ยนะครับสถานที่หลายๆแห่งเนี่ย ก็พยายามอย่าไป ทำลายนะครับแล้วก็อย่าพยายามไป ทำให้มันมีความรู้สึกทำให้คนท้องถิ่นเนี่ยเกิดความ รู้สึกไม่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องของการลบหลู่แต่อันนี้ก็ดูเป็นเรื่องความสนุกสนานไปมากกว่านะครับ
ส่วนความเชื่อที่ว่ามีเคล็ดลับจับนมแล้วจะได้สาวสงขลาเป็นแฟนนี่เท็จจริงยังไงฮะ
ไม่จริงนะครับส่วน ชาวมาเลเซียที่มาเที่ยวหาดใหญ่บ่อยๆเนี่ย หลายสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีแฟนเป็นคนไทยอยู่แล้วนะครับ